เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบ ได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจงเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ รอบที่ สี่ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงทั้งสิ้น เก้าสิบ ราย ในการประชุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงถึงวัตถุประสงค์และหลักเกณฑ์ของโครงการ โดยการรับสมัครเข้าร่วมโครงการจะแบ่งเป็นสองช่วง ได้แก่ เกษตรกรที่ผ่านการสำรวจจากรายชื่อเกษตรกรที่เคยเข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ ห้า ประสาน จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กลุ่มนี้จะเริ่มสมัครในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนเกษตรกรรายใหม่จะเริ่มสมัคร ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกษตรกรที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการ ต้องเป็นเกษตรกรทั่วไป หรือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือทายาทเกษตรกร หรือแรงงานคืนถิ่น หรืออาสาสมัครเกษตรกร ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทย กรณีอายุเกิน หกสิบ ปี จะอยู่ในดุลพินิจของคณะทำงานระดับอำเภอ โดยคำนึงถึงศักยภาพของเกษตรกรในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และประโยชน์ของโครงการ โดยเฉพาะการรวมกลุ่มเกษตรกร พื้นที่ที่ใช้สมัครเข้าร่วมโครงการ ต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นผืนเดียวกันไม่น้อยกว่า สองจุดห้า ถึง ห้า ไร่ และเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย โดยเอกสารสิทธิ์ต้องเป็นของผู้สมัครหรือเป็นของทายาทของผู้สมัคร เจ้าของเอกสารสิทธิ์ต้องยินยอมให้ส่วนราชการใช้เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อการขยายผลต่อไปเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า ปี ในส่วนของผู้สมัครที่เคยเข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ ห้า ประสาน ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะต้องดำเนินการขุดบ่อใหม่เท่านั้น สามารถยื่นใบสมัครได้ที่เจ้าหน้าที่เกษตรตำบล หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอวารินชำราบ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์